สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด กรณีนายชัยพลวิภา ลุงเขยน้องชมพู่ ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย คดีฆ่าน้องชมพู่ ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชน จนเกิดเป็นข้อสงสัย เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลุงพล หลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 27 มกราคม 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ลงพื้นที่บ้านลุงพล ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งหลังมีรายงานข่าวว่า เจ้าหน้าที่ปทส.จะเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ ทีมข่าวสังเกตว่าวันนี้ไม่มีช่างมาก่อสร้างพญานาคอีก เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้วเจอช่างยังก่อสร้าง ก็สามารถจับได้ทันที เพราะกระทำผิดซึ่งหน้า ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่เปิดเผยว่า กรณีการก่อสร้างพญานาค ปู่ปาริจิตนาคราช ซึ่งมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ปทส.จะเข้าตรวจสอบพื้นที่การสร้าง ในช่วงบ่ายวันนี้ ตนยังยืนยันว่าไม่มีความกังวล และพญานาคที่สร้างมีความมั่นคงแข็งแรง และใช้เหล็กและปูนที่ได้มาตรฐานในการก่อสร้าง รวมถึงช่างที่มาก่อสร้างมีประสบการณ์ ซึ่งโครงสร้างภายในพญานาคเป็นเหล็กทั้งหมด ส่วนรากฐานมีการนำเทคนิคพิเศษที่มีความแข็งแรง ไม่ได้ตอกเสาเข็ม แต่ให้ความแข็งแรงเหมือนตอกเสาเข็ม ซึ่งตอนนี้ช่างได้หยุดการทำงาน2 วันแล้ว เพราะรอให้ปูนแห้งและอยู่ตัว แต่ถ้าวันนี้ เจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้รื้อถอนหรือทุบทำลาย ตนก็พร้อมยอมรับ โดยตนยืนยันเจตนาในการก่อสร้างครั้งนี้ ต้องการให้เป็นแลนด์มาร์ค เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในจังหวัดมุกดาหาร แต่ถ้าทุบทำลายจริงๆ ตนก็รู้สึกเสียดาย เพราะเสียเงินไปแล้ว แต่ประโยชน์ยังไม่เกิด ซึ่งถ้าจะทำลาย ตนก็จะบนบาน บอกปู่ปาริจิตก่อน ส่วนเรื่องการขออนุญาตนั้น ก่อนสร้างตนได้ประสานแขวงการทางหลวง ปรึกษาเรื่องระยะห่างจากถนน ซึ่งกรมทางหลวงบอกว่าสร้างได้ แต่ไม่ได้ขอกรมป่าไม้ เพราะที่ดินนี้ได้รับเอกสารสิทธิ์จากครูที่เคารพนับถือ โดยตนได้จ่ายค่าสินน้ำใจ ให้ เพราะตนรับของฟรีไม่ได้ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่การซื้อขาย ซึ่งเพิ่งเข้าไปคุยกับทางกรมป่าไม้ ภายหลังเกิดเรื่อง ทราบว่าเป็นที่ป่าสงวน โดยการก่อสร้างพญานาคนี้ เริ่มมาจากตนมีความเชื่อในพญานาคที่มีความเชื่อมโยงกับพุทธศาสนา และหากเชื่อว่าหากใครได้สร้างจะมีบุญบารมีมากขึ้น เมื่อทีมข่าวถามว่าลุงพลสร้างขึ้นแล้ว มีบารมีมากขึ้นหรือไม่ ลุงพลก็เขย่งตัวขึ้นแล้วพูดว่า ผมสูงกว่านักข่าวไหม กรณีที่ก่อนหน้านี้ ลุงพลเคยบอกว่า จุดนี้เคยเป็นวังพญานาคมาก่อน แต่ผู้สูงอายุในหมู่บ้าน บอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ รู้แค่จุดนี้เป็นห้วยบุง เป็นน้ำผุดจนแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่ชาวบ้านมาตักดื่มกิน ตนจึงเชื่อว่าจุดนี้คือวังพญานาคมาก่อน จากนั้นลุงพลพาผู้สื่อข่าวชมพญานาค และอธิบายถึงโครงสร้างต่างๆอย่างละเอียด โดยระบุว่า ช่วงนี้ช่างงดการก่อสร้างไว้ก่อน เพราะรอให้ปูนแห้งเพื่อเตรียมทาสี แต่หากมีคำสั่งทุบหรือให้รื้อถอน ก็พร้อมทำตามคำสั่ง แต่อยากทราบว่าเจ้าหน้าที่จะรื้อไปไว้ที่ไหน ส่วนตัวก็คงรู้สึกเสียใจ เพราะตั้งใจสร้างมานาน ทีมข่าวสังเกตว่าระหว่างการสัมภาษณ์ ก็มียูทูบเบอร์มาถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลา รวมถึงได้นำป้ายไวนิล ที่มีรูปลุงพลโฆษณาสินค้า พยายามวางไว้ฉากหลังขณะสัมภาษณ์ และคอยถือตามไปวางไว้ด้านหลังลุงพล เมื่อเปลี่ยนจุดสัมภาษณ์ โดยหลังจากนำทีมข่าวไปเยี่ยมชมพญานาคแล้ว ลุงพลและเหล่ายูทูบเบอร์ก็ได้เริ่มเคลื่อนย้ายศาลาหน้าบ้าน ตามคำสั่งของกรมทางหลวง โดยย้ายไปอยู่ข้างบ้านแทน เนื่องจากเดิมที่ศาลานั้นอยู่ใกล้ถนนจนเกินไป กรณีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมเข้าพื้นที่บ้านลุงพลเพื่อจะบังคับด้วยกฎหมายบุกรุกพื้นที่ป่า และสร้างพญานาคข้างบ้านนั้น ตาชาญหลาโพตาของน้องชมพู่เปิดเผยกับทีมข่าวว่าตนไม่รู้เหตุผลว่าทำไม เจ้าหน้าที่ถึงต้องขอให้ทุบพญานาคทิ้ง ตนอยากให้เก็บไว้เป็นอนุสรณ์อยากให้เก็บเอาไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้ดู อยากให้เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านกกอกอยากให้เป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้าน พร้อมทั้งขอให้เลิกแกล้งชาวบ้านเสียทีโดยองค์พญานาคของลุงพล ก็ไม่ได้สร้างเพื่อส่วนตัว ซึ่งสร้างแล้ว ก็เพื่อจังหวัดและอยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหากทุบทำลายตนก็เสียดายขอร้องและวอนไปยังหน่วยงานป่าไม้ ไม่ให้มีการทุบพญานาคของชาวบ้านได้หรือไม่ ตาชาญยังบอกอีกว่าส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาทำไมไม่มีการตรวจสอบแต่ทำไมวันนี้ถึงเข้ามาตรวจสอบหลายอย่างและการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทั้งเรื่องของการรื้อถอนร้านค้าหรือการกำหนดแนวเขตถนนก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเข้ามาดำเนินการ แต่วันนี้เข้ามาขอให้ชาวบ้านขยับร้านดังนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนจริงให้ซ่อมแซมถนนหรือจุดที่เป็นหลุมเป็นบ่อจะได้หรือไม่ หรือแม้แต่อำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆจะมาจ้องจับผิดและทำลายความรู้สึกชาวบ้านแบบนี้ทำไม สำหรับกรณีนายอภิชาติเมืองโคตรหัวหน้าหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกบริเวณหน้าบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่เพื่อวัดระยะห่างสิ่งปลูกสร้างกับเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนโดยเฉพาะจุดที่ตั้งศาลเจ้าแม่โสระพีซึ่งก่อนหน้านี้มีการตั้งไม้มะค่าแต้บูชาและตลาดหน้าบ้านลุงพล พบว่าศาลเจ้าแม่โสระพีไม่ล้ำเขตทางหลวง กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเจ้าหน้าที่จะมีการเข้ามาทุบรูปปั้นพญานาคทิ้งเนื่องจากบริเวณที่จัดสร้างเป็นพื้นที่เขตป่าสงวน โดยเจ้าตัวอ้างว่าหากถึงเวลาที่ต้องทุบก็ต้องทุบแต่ถ้าทุบแล้วเกิดอาเพศผมก็ไม่รู้ด้วยซึ่งประโยคนี้ทำให้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากจะเกิดอาเพศอะไร ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีกล่าวว่าหากทุบรูปปั้นพญานาคทิ้งจะเกิดอาถรรพ์อาเพศตนมองว่าเป็นข้ออ้างของลุงพลมากกว่าซึ่งตนมองว่าเหตุที่จะต้องมีการทุบรูปปั้นพญานาคทิ้งทำไมลุงพลไม่โทษตัวเองว่าอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้รูปปั้นพญานาคต้องถูกทุบทิ้งก็ได้ สังเกตได้ว่าตอนที่ยังไม่มีรูปปั้นพญานาคทำไมไม่เห็นมีอาถรรพ์หรืออาเพศอะไร แต่พอมีการสร้างรูปปั้นพญานาคขึ้นมาแล้วจะบอกว่าจะมีอาเพศหรืออาถรรพ์ตนมองว่าไม่ใช่ เหมือนเป็นการพูดกล่าวอ้าง เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่มีการทุบทำลายพญานาคทิ้งมากกว่า อย่างไรก็ตามสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนอยากบอกกับลุงพลว่าลุงหัดโทษตัวเองบ้างอย่าดีแต่โทษอาถรรพ์หรือโทษคนอื่นหันหน้ากลับมาขอโทษตัวเองบ้างวันที่มีคนข้างกายคอยตักเตือนทำไมไม่เชื่อแต่พอมีปัญหาเกิดขึ้นกลับไปโทษอาถรรพ์ ทั้งนี้ตนอยากบอกว่ากรณีการทุบรูปปั้นพญานาคนั้นหากเจ้าหน้าที่จะเข้าไปทุบไม่กล้าหรือว่ากลัวอาถรรพ์อาเพศอย่างที่ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์ ให้มาบอกตนถ้าอาถรรพ์เจอค้อนเจอรถแมคโคร จะยังอาถรรพ์ไหวอยู่ไหม อย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าหากจะทุบอาถรรพ์ไม่มีแน่นอน แต่การที่มีคำกล่าวอ้างว่าจะเกิดอาถรรพ์นั้น อาจจะเป็นเพราะหากทุบพญานาคทิ้ง อาจจะมีผลกระทบทำให้บางคนเสียผลประโยชน์ขาดรายได้มากกว่าเพราะจากที่จะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาก็จะไม่มี และไม่สามารถหาผลประโยชน์ตรงนี้ได้ ขณะที่แฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโพสต์ข้อความว่า เปิดยุทธการหนุมานสยบนาคาหวังพญานาคตะเคียนทองกกอกข่าวใหญ่ไทยแลนด์วันนี้พร้อมกับแนบวิดีโอเพลงมาลองกองแกง เมื่อทีมข่าวย้อนพฤติกรรมของลุงพลในวันที่ 12 เมษายน 2563 ที่ผ่านมาลุงพลตัดสินใจโกนผมหลังรู้ข่าวว่า มีพยานเปิดโปงว่าลุงพลไม่ได้ขึ้นเขา จากนั้นวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 ลุงพลทำพิธีเสร็จ ลุงพลกับป้าแตนเดินลงมาจากวัดภูผาแอก แต่ไม่ได้ไปที่วัดถ้ำ โดยลุงได้ลงมากราบในจุดเดิมคือหินตรงทางเข้า ลุงสวดบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นก็เดินไปหยิบเศษไม้ที่ถูกเผาเป็นถ่าน และเอาปากเคี้ยว ระบุว่าเป็นการแก้เคล็ดอะไรบางอย่าง กระทั่งวันที่ 18 มกราคม 64 ลุงพลมีพฤติกรรมบางอย่าง โดยลงไปนอนกับพื้นกลางแดด ซึ่งชาวบ้านคาดว่า ขณะนั้นกำลังเครียด เรื่องคดีชมพู่หรือไม่ ทั้งนี้วันที่ 26 มกราคม 64 ลุงพลเต้นอย่างสุดเหวี่ยง ท่ามกลางกระแสข่าวออกหมายจับ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่มายังวัดป่านฤมิตร พบกับครูบาหน่อเขี้ยวแก้ว หรือหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดป่านฤมิตร จังหวัดนครราชสีมา โดยหลวงพ่อรวยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า บุญที่ลุงพลทำในการสร้างพญานาค จะสามารถช่วยเหลือลุงหรือไม่ หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้หรือไม่ เรื่องคดีความความผิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป เป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระกัน บุญที่ลุงได้รับ คือมีคนสงสารและเห็นใจ ส่วนเรื่องที่ลุงรุกพื้นที่ป่า เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ จะต้องดูแลตรวจสอบต่อไป ขณะเดียวกันครูบารวยบอกอีกว่า อีกไม่นานจะไปทำพิธีสวดมนต์ปลดปล่อย ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ที่บ้านกกอก ดวงวิญญาณจะได้รับรู้ ฝากถึงลุงพลว่า การแก้ไปหาง่ายที่สุด ลุงต้องไปแจ้งกรมอุทยานในการสร้างพญานาค แจ้งขอสร้างรูปปั้นพญานาค เพื่อเป็นสมบัติของชุมชน และเป็นแลนด์มาร์คในการท่องเที่ยวของจังหวัดต่อไป